สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ซอยดิสมาร์กนะคะสวนมะลิซอยหนึ่งนะคะ อยู่ตรงสี่แยกเลยนะคะ อ่าหลังวัดดีสานะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำนะคะ นี่ร้านดังนะคะ ลูกชิ้นปลาทำเองนะคะนี่คือฮือกล้วยนะคะ ทุกคน ฮือกล้วยอร่อยมากทุกคนการันตีเลยนะคะ อันนี้ใครที่ผ่านไปผ่านมานะคะ สามารถมาซื้อได้นะคะ เส้นละเท่าไหร่คะ เส้นละสี่สิบห้าบาทนะคะ จุกๆนะคะ ซื้อไปแล้วรับรองติดใจนะคะ อันนี้เป็นสูตรโบราณนะคะ ทุกคนทุกอย่างเขาทำเองหมดนะคะ อันนี้คือเราจะกินเป็นแห้งนะคะ วันนี้แต่ร้านเขาจะดังหมี่เปาะดังมากทุกคนใครอยากกินมากินได้นะคะ ที่สวนมะลิซอยหนึ่งนะคะ ทุกอย่างเขาทำเองกับมือนะคะ เป็นลูกชิ้นโบราณนะคะนี่ ดังมากแต่แนะนำนะคะ แนะนำตอนนี้เราแนะนำฮือกล้วยนะคะ เป็นร้านดังเลยนะคะ ทุกคนนี่เราจะรีวิวให้แบบเรียวๆเลยนะคะ ไม่ต้องใช้ stand-in นะคะไปจะพาเดินพาไปดูที่ร้านเขานะคะ ตอนนี้เป็นร้านเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ อยู่แบบอยู่ตรงริมถนนนะคะ แต่ว่ารสชาติใช้ได้เลยทุกคนอร่อย ที่อร่อยที่สุดก็คือนี่นะคะ เราชอบกินฮือกล้วยนะคะ ทุกคนมา มากินได้อะ มาดู สวัสดีค่ะ ชื่อร้านอะไรคะ
ชื่อร้านอ้วนแคปิตอลค่ะ
น้องแคปิตอลนะคะ
อยู่หลังวัดดิสานุการามค่ะ ตรงข้ามกับเซเว่นนะคะ
อืม
ตรงข้ามกับเซเว่น เซเว่น เซเว่น เซเว่นดิสมาค่ะ
เซเว่นดิสมาร์กนะคะ
ตอนนี้จะเรียกว่าเซเว่นดิสมานะคะ
เขามีก๋วยเตี๋ยวด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่ามีแต่ลูกชิ้นนะคะ มีก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นกุ้งนะคะ แล้วก็ลักบี้ ทุกคนลักบี้ก็อร่อยนะคะ ใครที่ผ่านไปผ่านมานะคะ อยากมาชิมนะคะ แนะนำเลยนะคะอ่าของที่ว่าใครผ่านมาทางนี้จะ search คำว่าเออร้านไหนอร่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราแนะนำก๋วยเตี๋ยวปลานะคะ แบบนี้เลยนะคะ ลักบี้ก็อร่อยนะคะ ลูกชิ้นลักบี้นะคะอันนี้แบบนี้ประมาณนี้เลยนะคะ มันมีเย็นตาโฟมีหลายอย่างหลากหลายแล้วแต่เราจะเลือกนะคะ ส่วนตัวชอบกินฮือกล้วยนะคะ แล้วก็ลักบี้ หรือใครจะสั่งมามาเอาลูกชิ้นไปทำกินเองก็ได้นะทุกคนไปกินกับ เหมือนเราเอาไปทำ ไปทำสุกี้หรืออะไรก็ได้เขาขายเป็น เขาขายเป็นกิโลเออเขาขายเป็นลูกนะคะ ลูกชิ้นปลาเขาขายเป็นลูกนะคะฮือกล้วยก็ขายเป็นเส้นนะคะ ใครอยากกินนะคะ ผ่านมาลองชิมมามาลองชิมก๋วยเตี๋ยวปลาอ้วนแคปิตอลนะคะ รู้สึกว่าเขาจะทำส่งด้วยนะคะทำ ทำส่งทำลูกชิ้นส่งนะคะ ส่งที่แบบให้แม่ค้าทั่วไปนะคะสำหรับใครอยากจะลองมาชิมนะคะ ผ่านไปผ่านมาหรือใครถ้ามาลงมันกลางนะคะ เดินตรงข้ามข้ามมาอีกซอยหนึ่งนะคะ ข้างหน้าลงมันกลางนะคะ จะเลยเข้ามานิดนึงอยู่ตรงสี่แยกวัดดีสานะคะ อ่า ฝั่งตรงข้ามจะเป็นเซเว่นนะคะ เข้ามาได้เป็น ไอ้นี่นะคะ เป็นเจ็ดสิบเอ็ดเข้ามาได้นะทุกคน แวะเข้ามาได้นะคะ โอเคนะคะ บ๊ายบาย ฝากด้วยนะคะ